เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในพื้นที่ 3 อำเภอของจังหวัดนครพนมนะคะ มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายเกือบ 200 หลังค่ะ จังหวัดนครพนมประกาศให้ประชาชนอำเภอท่าอุเทน โพนสวรรค์และอำเภอศรีสงคราม ติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังสภาพอากาศ หลังเกิดพายุฝนตกหนักและมีลูกเห็บตกนานกว่า 3 ชั่วโมง นับเป็นพายุลูกเห็บที่มีความรุนแรงสูงสุดในรอบ 10 ปี ของจังหวัดนครพนม เป็นผลให้บ้านเรือนของประชาชนเกือบ 200 หลัง ได้รับความเสียหายจากลมพายุ นอกจากนั้นยังมีพื้นที่การเกษตรและสวนยางพาราเสียหายอีกจำนวนมาก โดยขณะนี้นายอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม สั่งการให้ระดมกำลังฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจและให้การช่วยเหลือเบื้องต้น โดยเฉพาะเร่งซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้ผู้ประสบภัยมีที่อยู่อาศัย ส่วนประชาชนที่ใช้ถนนพหลโยธินสายเชียงรายแม่สายช่วงตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้น เนื่องจากทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลงจากปัญหาหมอกควัน โดยกรมควบคุมมลพิษ สามารถตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศที่อำเภอเมืองเชียงรายได้ 107 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และที่อำเภอแม่สายวัดได้ 117 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ใกล้เคียงกับค่ามาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบด้านสุขภาพ โดยเฉพาะปัญหาโรคระบบทางเดินหายใจ นายวิเชียรจุงรุ่งเรืองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ แนะนำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการลด และควบคุมการเผาในที่โล่งอย่างเร่งด่วน งดเผาริมทาง พื้นที่ป่าและไฟป่า งดเผาขยะเศษวัสดุการเกษตรและกิ่งใบไม้ เพื่อลดระดับความรุนแรงของสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้น หลังพบปริมาณฝุ่นละอองยังเป็นปัญหา